ดราม่าแน็กชาลีกับกามินนะคะ เต็ม TikTok ไปหมดเลย แล้วก็มีคนฝากคำถามมาเหมือนกันค่ะในเพจนะคะว่าครูออกมาให้ทัศนคติเรื่องของแน็กชาลีกับกามินหน่อยว่าคิดเห็นอย่างไร แล้วนำไปใช้ในชีวิตได้อย่างไรนะคะครูต้องก่อนที่ครูจะเข้าเนื้อหาว่าครูได้อะไร แล้วทัศนคติมุมมองความคิดกับเรื่องนี้สอนอะไรครูบ้างและแชร์ทุกคนเนี่ยครูบอกก่อนว่าครูไม่ได้ตามคู่นี้อย่างเป็นคนที่แบบจิ้นจิ้นนะครูตามเขาในบริบทของ เห็นผ่านๆเห็นบางคลิป เห็นบางช่วงบางตอนใน TikTok ในเพจเท่านั้นเองเนาะอ่ะทีนี้เราจะพูดในมุมของครูได้อะไรครูก็ต้องเกริ่นก่อนว่าครูตามแน็กชาลี ในบริบทก่อนหน้าที่เขาจะมีกระแสคู่จิ้นกับกามินแล้วนะคะ ก็คือตามตอนนั้นนะแน็กจะไว้ผมยาวๆ แล้วก็จะเลี้ยงเก็บสัตว์ทุกชนิดอะมาเลี้ยงด้วยความรัก และก็ความเขาเรียกว่าอะไรมีจิตใจที่ดีอะต่อสัตว์เนาะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ครูก็ทำครูก็มีเพจ ศูนย์รวมคนมีน้ำใจช่วยเหลือสัตว์นะคะ ก็ช่วยเหลือสัตว์ทุกชนิดที่ครูสามารถช่วยได้มาไว้ดูแลเองบ้างไปช่วยเหลือผู้อื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มีเสน่ห์จัง ไม่ใช่หน้าตาเขาหล่อหรือเขาดังมาจากหนังเรื่องแฟนฉันนะ แต่เป็นเพราะว่าครูชอบบริบทของเขาที่ว่าบางทีกูไปนั่งตกปลาเป็นปีๆเพื่อเอาปลาในบ่อตกปลาไปปล่อย ปลาพวกนี้จะได้รอดจากการถูกมนุษย์ตกปลาเล่นแข่งขันตกปลาอะไรเงี้ยครูก็เลยชอบผู้ชายคนนี้เป็นการส่วนตัวนะคะ ก็เลยทำให้ได้ดูเรื่องราวของเขาจาก พิธีกรคุณมดดำด้วย แล้วก็หลาย ๆ รายการที่เขาไปสัมภาษณ์ก็ เอาตรงนะแน็กเนี่ยไอ้แน็กชาลีเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนกับชีวิตเขามากนะ ก่อนหน้าที่จะมีกระแสดราม่าเขาเป็นคนตรงไปตรงมา ชัดเจนทำกูก็ทำไม่ชอบกูไม่ชอบ แล้วกูก็เป็นของกูอย่างเงี้ย คือเขาเป็นอารมณ์แบบ ไม่แคร์สื่อฉันเป็นตัวของฉันนะคะ ตัวของฉันแล้วเขาก็ดูมีความสุขกว่านี้เยอะมาก เขามีความสุขกว่านี้เยอะมาก การที่เขาเป็นแน็กคนนั้นนะเขาดูมีความสุข ความสุขที่มันไม่ได้โอเวอร์ใจชมพูกู เขาเรียกว่าสารเอนโดรฟินหลั่งอะไรเงี้ย แต่เป็นความสุขที่เหมือนครูทุกวันครูก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับมีความสุขกับการอ่านหนังสือ มีความสุขกับการนอนบนเตียงเล่นกับน้องหมา มีความสุขกับการแบบขับรถไปเจอปูเจออะไรที่มันข้ามทางแล้วก็เก็บเขาเข้าข้างทางได้ มันมีความสุขที่เราไม่ได้หวังอะไรกับมัน แต่มันแม่งมีมันเหมือนคุณถ้าคุณเอาอาหารไปให้หมาจรข้างทางอะแล้วคุณแค่เห็นเขาอิ่มคุณจะเป็นความสุขที่คุณไม่รู้สึกว่าจะได้อะไรกลับคืนมาเลยค่ะ แต่มันมีความสุขที่คุณได้ให้ตรงนั้นจริงๆอ่ะ คุณจะไม่คาดหวังว่าหมาตัวนี้จะมาคืนเงินอะไรให้คุณจะตอบแทนคุณถูกป่ะแต่คุณมีความสุขตั้งแต่ให้ อันนั้นก็เป็นความสุขที่ธรรมชาติให้เราจริงๆนะคะ แต่เมื่อมันมีกระแสดราม่าเกิดขึ้น หลายๆ ครั้ง และจนเขาอ่ะดังขึ้นมาในโซเชียล แล้วก็มีกระแสกามินหรือเป็นคู่จิ้นกันขึ้นมาเนี่ย มันเป็นความสุขที่เหมือนใจฟู เป็นความสุขที่ถ้าสั่งในมุมมองของครูก็คือราคะเนาะ ราคะสำหรับครูก็คือถ้าเราจะใช้คำว่าความรักเนี่ย ความรักมันต้องประกอบไปด้วยเมื่อเรารักตัวเองเป็นค่ะเรารักตัวเองเป็นเราจะพึงรักผู้อื่นได้อย่างมีความสุขเราจะพึงรักแฟนหรือใครก็ตามที่เข้ามาดูที่เราไม่ได้คาดหวังว่าคุณต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อฉันคุณต้องเป็นดั่งใจฉันคุณต้องเอาใจใส่ฉันมันจะไม่เลยครูสามารถรักใครก็ได้ถ้าเข้ามาในฐานะแฟนหรือว่า เพื่อนหรือความสัมพันธ์ที่ครูไม่เปลี่ยนเขาและเขาต้องไม่เปลี่ยนครูเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไม่เข้าใจความรักอย่างลึกซึ้งแล้วจริงๆเรา รักแบบราคะก็คือเราคิดว่าหน้าตาสวยหุ่นดีชื่อเสียงทำงานเกื้อกูลสิ่งเหล่านี้มันเป็นความรักแบบราคะค่ะมันต้องการคาดหวังให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นดั่งใจฉันหรือเติมเต็มในส่วนที่ฉันขาดเนาะมันเลยเกิดบริบท หลายๆอย่างขึ้นไม่ว่าจะการกระแสคู่จิ้นบางครั้งบางสิ่งเราไม่อยากทำหรอกในความเป็นเราและความเป็นคู่จิ้นของเราแต่แฟนคลับชอบคนตามชอบฉันต้องทำ พอเราทำไอ้สิ่งที่เราไม่ชอบด้วยกันบ่อยๆมันก็มีอะค่ะความอึดอัดความเบื่อหน่ายความซ้ำซากนะคะแล้วยิ่งมาเจอกระแสดราม่าเข้าไปอีกมันยิ่งทำให้ ความกดดันหรือความ มันไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตตรงนั้นนะเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะจนกระทั่งมันเป็นกระแสขึ้นมาตรงนี้ว่าแยกย้ายไม่ว่าจะแยกย้ายด้วยเหตุผลลึกซึ้งกว่านั้นแค่ไหนอ่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องของส่วนตัวเขาถ้าหากว่าครูได้อะไรได้เรียนรู้มนุษย์ค่ะ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าเราไม่รู้จักใครดีแม้แต่ตัวเราเอง เราไม่สามารถตัดสินว่าเขาคือคนที่เหมาะสมกันหรือไม่ แม้แต่ตัวเราเอง เราไม่สามารถที่จะ เก็บเรื่องราวของคนอื่นมาเติมเต็มชีวิตตัวเองได้แต่เรานำมาใช้แค่บางส่วนเพื่อสอนตัวเราให้ไม่พลาดแบบนั้นได้ เรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้นะคะว่าการที่เราเห็นใครเป็นกระแสคู่จิ้นหรือเรากำลังจะรู้สึกจิ้นกับใครหรือเรากำลังรู้สึกมีความรักกับใครสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ถามตัวเองว่าถ้าวันนี้ไม่มีเขา เราอะเป็นอย่างไร ถามตัวเองเยอะๆตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นเยอะๆอย่ารุ่มหลงจนลืมจุดยืนของตัวเองอะค่ะบางครั้งรักมากไป ให้มากไปสุดท้ายลืมตัวเองแน็กเป็นคนที่เหมือนเวลาเขารักสัตว์ เก็บ เหี้ยมาเก็บไม่ใช่เหี้ยอะไรนะ ตัววรนุชมาเก็บอะไรนะ จิ้งเหลนมากัดเป็นตุ้มหูมาอะไรเงี้ยคือเขาก็ทำด้วยความรักของเขาจริงๆอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคำถามกลับมาว่าคนผู้ชายคนนี้เวลาได้รักอะรักจน รักไม่เป็นนะมันคือการรักที่ให้ไป100เลยเต็มๆแล้วไม่เหลือให้ตัวเองแล้วพอถึงเวลาปุ๊บ เขา รักคือเวลาเรารักใคร 100% แล้วเราให้ไปหมดอะเราลืมรักตัวเองอะแล้ววันหนึ่งเรารู้ว่าความรักนั้นเราให้ไปแล้วมันไม่ได้อะไรอะหรือการถูกทำร้ายกลับมา แล้วพอเขาได้ออกมาพูดว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้นอะก่อนหน้านี้เขาไม่พูดแต่พอมันเกิดเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นแล้วพูดอะมันก็จะมีกลุ่มกระแสที่มาโจมตีเขาอีกแล้วว่ามึงไม่พูดตั้งแต่ตอนนี้มึงตอนนี้มึงมาแฉผู้หญิงทำไมมึงมานู่นนี่นั่นทำไมอะไรเงี้ย ก็เป็นเพราะว่าตอนนั้นเขาไม่พูดว่าเขายังให้เกียรติและรักอยู่ไงคะตอนนี้คือมันอยู่ในจุดที่ต้องพูดเพื่อตัวเขาเองแล้วประมาณนั้นเนาะส่วนรายละเอียดลึกๆมันจะจริงเท็จอย่างไรอันนี้เป็นในเรื่องของ บุคคล นั้นๆจะพึงรู้ตัวเขาดีที่สุดค่ะเรายังไม่รู้ตัวเราดีที่สุดเลยเราก็เลยเราไม่สามารถรู้เรื่องราวของผู้อื่นดีที่สุดสุดท้าย ผลของการกระทำจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะบอกอนาคตเสมอ หวังว่าทุกคนจะได้เนื้อหาสาระของครูไปใช้บ้างนะคะจำไว้แล้วค่ะวันนี้เราปลูกอะไรไว้อะมันไม่ออกงอกวันนี้หรอก เมล็ดพันธุ์ดีหรือชั่ว เราปลูกวันนี้มันไม่ได้ออกผลวันนี้นะคะแต่มันจะออกผลในอนาคตเสมอคิดดีอนาคตมันจะดีค่ะคิดชั่วอนาคตมันก็ชั่วทำดีอนาคตก็จะดีทำไม่ดีอนาคตมันก็มีสิ่งที่รอเราอยู่เสมอๆนั่นแหละก็เหตุการณ์ของแน็กก็สอนให้เรารู้จักมนุษย์มากขึ้นนะคะบางครั้งสิ่งที่เรามองว่าโอ้ ทองคำอะไรเงี้ยจับเข้าไปฟุบโอ้ไม่ใช่อึนี่วาอะไรเงี้ยเนาะ ก็ลองคุณคิดเห็นอย่างไร แล้วคุณอยากจะแชร์แบบไหนก็ลองคอมเมนต์ด้วยนะคะเพราะว่าครูก็ไม่ได้เข้าข้างใครเพราะเราทั้งสองฝ่าย ก็ไม่ใช่บุคคลในครอบครัวครูที่ครูใช้ชีวิต24ชั่วโมงกับเขาครูก็เห็นข่าวเขาเหมือนที่พวกคุณดูแหละว่าตามผ่านไลฟ์บ้างตามผ่านคลิปบ้างจากกระแสข่าวช่องต่างๆบ้างนะคะก็มา พูดจาพูดคุยได้เท่านี้แต่เบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องหน้าเราไม่ได้อยู่กับเขา24ชั่วโมงเนาะก็เอาเรื่องราวเท่าที่เรารู้มาสอนให้เราไม่ผิดพลาดไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้น และเติบโตในอนาคตแล้วกันนะคะ